วัสดีค่ะแม่อุ๋ยอยู่หล่อเซอีกแกมือนี้บ่ได้มาหลายมือคุณเป็นยี่อ้วนยาวล่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
คนมั่นพี่น้องหัวหนึ่งเลย
อืมได้ละหัวหนึ่ง อย่าลืมเซ
จำนี่ละ
บรรยากาศ บรรยากาศดีเด้มือนี่บ่ฮ้อน โอ้ยปวดเกลือหนึ่ง แต่ว่ามันยังจืดอยู่ เอาฟังเซ่นี่ก่อน นี่โอ้ยก็พอแล้ว จะให้เบิ่งใบมันแซง นี่จ้าใบมันแซงนี่ นี่คือเครือมัน นี่เครือ นี่ใบ มีเป็นบางพื้นที่ดอกพี่น้อง ปุ่นใบมันขึ้นไปหอดปูนไปวันปุ่น เดี๋ยวแม่อุ๋ยจะลงมองนี่ เดี๋ยว ถางกัน ไปอีกวัน
มึงพี่น้อง เอาขึ้นมาให้ มึง
สุดแล้วบ่
โอ้ ปาด
ไก่ละหัว
โอ้โห
ไงคัก มาแล้ว ปล่อยอีกแล้ว
มึงพี่น้อง
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
ใหญ่อีกแล้ว
อืมคุณ
ฮะมีอีก
คุณให้อีกเออ คุณน้อง หลวนคัก เด้อ
อึด เกิดมาก่อนสิตกสิ มึงห่วงนั่ง
กูล่ะเต็มกำมือเลย เออ สามหัวล่ะ
ไปอีกวันได้อีกแล้ว โอ้ยหัวปักใหญ่เลยบาด เอาเงา ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ขึ้น จักหัวหัวเดียวบ่ ปาด
อืมกูล่ะ เนี่ย
อูจ้ะ เออซับบ่
บอ นี่
โอ้หัวมันยังกะหัวสิไปต่ออีกหัวบ่ทันได้เต็มที่
อืม
จุดเบิ่งแล้วกลนกองไว้ ทุกคนละ ฟัง พออีกแล้ว
หัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ยสับมัน อืม
กินแซ่บคือหยังนี่เบิ่งเนื้อข้างในมันขาวจั๊วะ
เนื้อขาวจั๊วเลยพี่น้อง
มึงต้มเอาไปต้มใส่มันแซ่บ
อืม
ไปคุณอ้วนเทโอ้โอ้ตำ
พี่น้อง อืม อืม พูดล่ะ โอ้สวยๆ
โอ้เตา หัวนี่ ติงบักไงนะ หัวใหญ่บ่ แต่ละหัว หัวกำลังงาม มาลุ่นติงนี่ นี่เดี๋ยวนำไป ไงบ่ กำลังงามเนาะ ลุ่นหัวนี่ เป็นติง ขึ้นบ่ขึ้นบ่ อืด แต่มีแต่หัวซ้ำนี่เนาะ รุ่นหัวนี้ ดู นี่ กำลังงาม หัวนี่แหละ
นี่ลองหัวตะส่งสิได้อยู่ นี่เลยคือเอา ลงไปเลย นี่เลยลงมา
พี่อ้วนนั่งให้กำลังใจพี่น้อง
ปวดแขนกลบ่ได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> พี่อ้วนเมื่อย
แขน
คนละหน้าที่เนาะพี่น้องหน้าที่ไผหน้าที่มัน เอาจริงนี่ ไงอยู่เด้นี่ ใหญ่อยู่นะ เหนียว อืดงาน
อืม
มาลุ้นหัวนี้ ใหญ่บ่โอ้ กำลังงาม งาน อืม หัวนี้ เป็นจังได โอ้ นี่ก็ออกบ่ออกซ้ำหัวนี่ก็บ่ออก โอ้ยหาวิธีก่อน เออ ขึ้นยากแท้ หัวนี้
อืมแม่อุ๋ยกำลังซาวอยู่พี่น้อง อ้าวผู้แห้งดีก็ซาวไป
เออกวนซอยกันเด้อ กวนซอยกัน คือ โอ้ เหนียว
อืม
โอ้ ใหญ่อยู่ด
สวยงามี
ปาก ปากบ่เว้าพี่น้องเบิดแฮง หัวบ้านเด็กไงคักเนาะ ไปอ้วนย่างสำรวจหาเครื่อง หามองลง อันนี้ก็มีอยู่แตะใบ หน่อยๆยังบ่ใหญ่ บรรยากาศดี ดี จ้ามาฮอดบ้านแล้ว สวนหลังบ้านล้างมันแล้วเรียบร้อย ผลงานเฮามื้อนี้ ล้างทำความสะอาดพร้อมจะต้มแล้วไปแล้วจ้า